สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับเราบิวเรชั่นนะครับวันนี้ก็มีข่าวสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับวันที่สามกันยายนนี้ ทางด้านโคดี้ กักโปกองหน้าดาวรุ่งออกมารับสารภาพว่าเขาเคยสนใจที่จะย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในพรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนตัดสินใจคว้าแข้งในฮอลแลนด์ต่อไปทีมปีศาจแดงมีข่าวให้ความสนใจแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีมาตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจหันไปทุ่มเงิน หนึ่งร้อย ล้านยูโร หรือ แปดสิบห้า ล้านปอนด์คว้าตัวแอนโทนีมาจากอาแจ็กซ์และโคดี้ กักโปได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อในบ้านเกิดหลังตลาดปิดตัวลงเขาเคยตั้งตารอข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ได้รู้ข่าวว่าตกเป็นที่สนใจของยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีก แต่ก็เชื่อว่าการตัดสินใจอยู่กับ PSV ต่อไปคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับ ตนในเวลานี้ โคดี้ กักโปได้กล่าวต่ออีกว่า มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้น จากวันเป็นสัปดาห์ และเดือน สุดท้ายผมก็ดีใจที่มันจบลงเสียที มันเป็นเรื่องยาก ที่จะรับมือกับสิ่งนี้ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมต้องตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไป เรื่องนี้มันชัดเจนตั้งแต่ช่วงต้นของตลาดซื้อขาย ซึ่งมันทำให้ผม สามารถโฟกัสกับ PSV หรือสโมสรใหม่แต่มันก็ไม่เกิดขึ้น ตอนที่ตลาดเปิดทำการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจในตัวผมแต่ผมก็ไม่ได้มากมายนัก ดังนั้นผมจึงรอต่อไปความสนใจมันหายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วดังนั้นสิ่งที่ผมทำทั้งหมดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะมันก็จบลงเหมือนกัน ครับสำหรับโคดี้ กักโปนะครับก็ออกมาเปิดใจหลังจากที่ตลาดซื้อขายนักเตะปิดตัวลงเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยเมื่อวันที่สองกันยายนนี้ว่าเจ้าตัวสนใจที่จะย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจในตัวเขาที่จะดึงตัวเข้าไปเล่นในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่สุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตัดสินใจที่จะเลือกแอนโทนีมาร่วมทีมในราคา หนึ่งร้อยล้านยูโร ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ